สวัสดีค่ะ ลูกกอล์ฟกรทิพย์ณเชียงใหม่นะคะ จาก Kaset City Channel จริงหรือไม่คลีโอโปตัวโปเรื่องกำจัดวัชพืช และในวันนี้ค่ะก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ วันนี้เรามีแขกพิเศษนะคะ จากบริษัทเจียไตซึ่งจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์คลีโอโปนั่นก็คือคุณจิ๊บค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมจิ๊บเจียไตพนักงานส่งเสริมการขายครับ
เอาละค่ะและในวันนี้นะคะไหนๆเราก็มีคุณจิ๊บนะคะ จากบริษัทเจียไตเดี๋ยวมาพูดคุยกับเราแล้ว เพราะฉะนั้นเรามาเข้าคำถามแรกกันเลยค่ะว่า จริงหรือไม่คะคุณจิ๊บที่ผลิตภัณฑ์คลีโอโปเนี่ยหนึ่งชุดกำจัดวัชพืชได้ถึงหกไร่จริงหรือไม่คะ
จริงครับ คลีโอโปหนึ่งชุดสามารถกำจัดวัชพืชในป่าข้าวโพดได้ถึงหกไร่ครับ ก็ตัวแรกครับจะเป็นตัวคีโอครับ ตัวนี้จะเป็นตัวโทพามีโซนครับ อันนี้สำหรับฆ่าวัชพืชในป่าข้าวโพดครับ
อืม
ตัวนี้จะเป็นตัวอาราซีนครับ ชื่อว่าทาซีแมกโปครับ
อือหือ
ก็ตัวนี้จะเป็นตัวคุมครับ ตัวนี้เป็นตัวฆ่า ตัวนี้เป็นตัวคุมครับ
นะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งตัวครับจะเป็นตัวเบสมอครับก็จะช่วยเสริมประสิทธิภาพของยาทั้งสองตัวครับ
อ่าตัวนี้นะคะ
ทั้งตัวคีโอแล้วก็ตัวอาราซีนครับก็ตัวหนึ่งตัวฆ่าตัวหนึ่งตัวคุมครับ แล้วก็ตัวนี้เสริมประสิทธิภาพ แล้วก็ทำให้ยาจับกับต้นพืชได้ดีขึ้นหญ้าก็จะตายได้ดีขึ้นครับ
และคำถามต่อไปเลยนะคะ จริงหรือไม่คะคุณจิ๊บคลีโอโปเพียงชุดเดียวเนี่ยทำให้วัชพืชตายได้ผลผลิตเพิ่มจริงหรือไม่คะ
จริงครับ เพราะว่าคลีโอโปหนึ่งชุดครับสามารถกำจัดวัชพืชได้ทั้งใบแคบแล้วก็ใบกว้างครับเพราะว่าการใช้หนึ่งชุดครับจะทำให้มีประสิทธิภาพในการทำงานที่ดีกว่าครับ
อือฮึ
จากการที่ผมได้ไปเก็บข้อมูลจากเกษตรกรที่ยังไม่เคยใช้คลีโอโปมานะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องกับของการคุมหญ้าไม่อยู่ครับทำให้แบบผลผลิตลดลงครับ ได้ผลผลิตไม่เต็มที่ครับข้าวโพดออกมาฝักก็ไม่เต็มที่ครับ หลังจากที่เกษตรกรใช้คลีโอโปครับทำให้หญ้าที่ขึ้นมาในแปลงครับตายดีแล้วก็คุมอยู่ครับผมทำให้ผลผลิตของเกษตรกรครับมีผลผลิตที่เต็มที่ขึ้นครับ ฝักข้าวโพดที่ออกมาก็จะเต็มครับ มีน้ำหนักที่ดีครับ แล้วก็มีคุณภาพที่ดีกว่าที่ไม่ได้ใช้คลีโอโปครับ
และคำถามในช่วงสุดท้ายสำหรับในช่วงนี้นะคะ จริงหรือไม่คะคลีโอโปไม่เป็นอันตรายและสามารถฉีดทับได้กับข้าวโพดทุกสายพันธุ์จริงหรือไม่คะคุณจิ๊บ
จริงครับจากที่ไปเก็บข้อมูลจากหลายๆพื้นที่แล้วก็หลายๆพันธุ์ครับไม่มีปัญหาเรื่องของอาการใบขาวใบหงิกใบงอครับซึ่งมีความปลอดภัยกับข้าวโพดสูงแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พันธุ์ครับไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดหวานหรือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่เราปลูกกันอยู่แล้วครับก็สามารถใช้คลีโอโปรได้ครับตัวนี้ปลอดภัยกับข้าวโพดแน่ครับสำหรับใครที่ต้องการเนาะยาฆ่าหญ้ายาคุมหญ้าครับที่ใช้กับข้าวโพดแล้วไม่ขาวไม่หงิกไม่งอแล้วก็มีความปลอดภัยครับแนะนำเป็นตัวคลีโอโปร
คลีโอโป สาดทับได้ใช้ครั้งเดียว
สาดทับได้ใช้ครั้งเดียว
เจ้าตัวคลีโอโปหนึ่งชุดเนี่ยใช้ใช้กับอะไรได้บ้างอะคะ
ครับ ใช้ได้ทั้งข้าวโพดแล้วก็อ้อยครับก็หลักๆก็มีสองพืชเนาะจะเป็นข้าวโพดด้วยแล้วก็อ้อยครับ
อ่ะฮะ อืม อืมแต่ตอนนี้ก็คือใช้ข้าวโพดใช้จากข้าวโพดมากกว่า
ครับ ครับใช้ ครับส่วนมากในพื้นที่ของเรานะครับจะใช้ข้าวโพดเยอะกว่าครับ
ค่ะใช้ในช่วงไหนบ้างอะคะ
ก็ทั้งหนึ่งชุดนะครับสามารถผสมกันแล้วก็ใช้ในช่วงหลังจากหยอดข้าวโพดไปประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ครับ
อืม
ก็มันจะมีทั้งตัวฆ่าตัวคุมเนาะ
ค่ะ
ก็ตัวที่หญ้าที่มันหลังจากหยอดไป สองถึงสาม สัปดาห์หญ้ามันก็จะเริ่มขึ้นครับตัวที่มันขึ้นมาครับก็จะโดนตัวคีโอเนี่ยตัวเนี้ยจะฆ่าไปครับ
อืม อ่า ตัวนี้นะคะ
ครับทำให้ทำให้ ทำให้หญ้าตายครับแล้วก็ตัวนี้ตัวไหนที่มันยังไม่งอกที่เป็นเมล็ดอยู่ครับตัวตัวนี้ครับก็จะคุมเอาไว้ครับก็จะได้ทั้งฆ่าทั้งคุมครับในช่วง สองถึงสาม
ค่ะ
สัปดาห์ครับ
อืม
ถามว่าใช้ เกินกว่า สองถึงสาม สัปดาห์ได้ไหม
อืม
ก็ ก็ได้ครับแต่มันจะประสิทธิภาพของยาครับมันจะไม่เท่า สองถึงสาม สัปดาห์ครับ
ก็คือ
ระยะนี้จะดีที่สุดครับ
ถ้าอยากใช้ก็คือใช้ได้แต่ระยะอย่างที่อย่างที่คุณจิ๊บบอกคือดีที่สุดแล้วตัวนี้ล่ะคะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวจับใบเนาะสองตัวนี้ครับทำงานตัวหนึ่งตัวฆ่าตัวหนึ่งตัวคุมครับตัวนี้ก็เสริมประสิทธิภาพของสองตัวนี้ครับให้ทำงานได้ดีขึ้นก็ใช้ทั้งสามตัวครับจะช่วยให้มีประสิทธิภาพการฆ่าหญ้าได้ดีขึ้นครับแล้วก็คุมเมล็ดหญ้าได้ดีขึ้นครับ
อืม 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 และสำหรับในวันนี้นะคะหมดเวลาของเราทั้งสองคนแล้ววันนี้ต้องขอบคุณคุณจิ๊บนะคะบริษัทเจียไตมากๆเลยเนาะที่วันนี้เอาผลิตภัณฑ์นี่ตัวคลีโอโปนะคะมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะ